สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปทำงานต่อจากที่ทำค้างไว้ มีเวลาก็ไปทำวันละนิดวันละหน่อยค่ะ วันนี้ไปติดขอบหน้าต่างและประตูค่ะ มันไม่เยอะเป็นงานที่ไปเก็บให้มันเป็นระเบียบเท่านั้นเองค่ะ เวลาที่เราใช้ตัดไม้เราก็จะมีเลื่อยสำหรับตัดไม้ต่างกัน เลื่อยชนิดนี้ตัดไม้ตามขวางค่ะ ก็จะได้ไม้ออกมาในลักษณะนี้ค่ะ เวลาที่เราใช้เลื่อยไฟฟ้าเลื่อยจะช่วยให้ไม้ออกมาขนาดเท่าที่ต้องการ และได้มาตรฐานกับที่เราต้องการเพื่อให้งานออกมาดี ส่วนเรามีเลื่อยอีกตัวหนึ่งลักษณะนี้เป็นการตัดไม้ตามแนวยาวค่ะ เอาไม้ใส่เข้าไปแล้วก็ช่วยเลื่อยออกมาให้ไม้ที่ออกมาได้มาตรฐานตามที่ต้องการ สามารถทำงานที่เราจัดเตรียมและวางแผนได้ อย่างเรียบร้อย สวยงามและพอดิบพอดีมีมาตรฐานช่างเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบหน้าต่างเป็นแบบนี้ค่ะ ช่างอีกรายหนึ่งเขายิงโฟมแล้วก็อัด เอ่อ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนคอนกรีตบ้านเราอ่ะ ป้าอ้อยลืมชื่อไปแล้ว เขาตัดแล้วก็เล็มเอาไว้ เราก็เข้าไปดูความเรียบร้อย ขอบหน้าต่างไม่ใช่เพียงแค่อัดไม้ใส่เข้าไปเฉยๆนะคะ ต้องวัดให้ได้ขนาด ต้องอัดถึงสามชั้น เห็นไหมคะ การปลูกบ้านที่อเมริกาเขาจะต้องมีชั้นนอกชั้นหนึ่ง ชั้นที่สองก็คือตัวที่เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็น เอ่อ ฉนวนในการสร้างความอบอุ่น แล้วชั้นที่สามก็จะเหมือนกับตัวเขาเรียกว่าชีทล็อก นึกออกแล้วค่ะ ชีทล็อก ก็เป็นตัวสุดท้ายที่ปิดทับลงไป สามชั้นจะทำให้บ้านมีความอุ่นขึ้น หน้าต่างเองเวลาที่เราทำเราก็จะเห็นด้านในสามชั้น เราก็ต้องอัดเข้าไปอีกสามชั้นเล็กๆ ซึ่งมันจะใช้ความหนามากกว่าขนาดความหนาของตัวบ้าน ลูกค้าเองต้องการให้ใช้ไม้ด้านที่ไม่สวย เป็นไม้ที่ด้านดูเลอะๆ ไม่ใช่ด้านเรียบ ซึ่งออกมาจริงๆแล้วเนี่ย มันสวยมากเลยค่ะ คอยดูให้จบนะคะ ตามดูว่าไม้ที่ออกมาทำแล้วมีความสวยงามขนาดไหน งานวันนี้เสร็จแล้วค่ะ มาชมกันว่ามันออกมาแล้วมันดูเนียบขนาดไหน ออกประตูนี่ยังทำไม่เสร็จ แต่วันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ มองออกไปนอกหน้าต่าง วิวสวยจังเลย เนียบไหมคะ?